สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคู่ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับซองจืนสาวลาวซองหนึ่งอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้จืนก็สิพาแม่ยายคันมาหาหน่อไม้ไล่เด้อพี่น้อง เนื่องจากว่าอาทิตย์ก่อนเนาะเฮามาไทยตะกะกับน้าบ่าวกับอ้ายนี่แหละ และน้าบ่าวเพิ่นเข้าไปหาหน่อไม้ไล่เมื่อต้มให้ลูกสาวกับลูกชายเพิ่นก็ได้พ่อต้มอยู่ได้แหละพี่น้องก็เลย คิดว่า มันพอสิมีพอได้เนาะก็เลยชวนแม่ยายคันมาหามื้อนี้นะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของปีเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเพราะว่าปีนี้เฮายังบ่ทันละเคยมาหาหน่อไม้ไร่จักเทื่อเนาะแล้วก็ยังบ่ทันละมีไผมาหาเมื่อขายหรือว่าเมื่อแกงเนาะมีแต่ถ้าแกงก็แกงหน่อไม้แนวอื่นเนี่ยพี่น้องหน่อไม้ห้วยหน่อไม้ฮองเนาะหน่อไม้ที่ปลูกไว้เองแบบนี้นะหน่อไม้ลายนี่ยังบ่ทันละได้ยินไผว่าได้กินหรือว่าได้ต้มเนาะพี่น้อง มีแต่น้าบ่าวเฮาแหละเขาไปหามื้อนั้นมื้อให้ลูกสาวกับลูกชายเพิ่นก็ได้พ่อจำเจียวอยู่ได้แหละพี่น้องก็เลยว่า อ่ามาหาเนาะเพราะว่าเจือนกับอ้ายนะมักสุดๆเลยสำหรับหน่อไม้นะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นหน่อไม้ชนิดใดก็มักเนาะพี่น้องมักต้มมักแกงมักซุปเนาะก็เลยชวนแม่ยายคันให้เพิ่นพามาหาอยู่ที่หน้าโคกเฮาเองเนาะพี่น้องซึ่งมื้อนี้สิได้หรือบ่ได้เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่า มาหาแนวกินเด้พี่น้อง ฉันก็บ่เอิ้นว่ามาหาเนาะ <laughs> คำว่ามาหาก็คือเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องแนวใดก็ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเฮาสิได้พอต้มหรือบ่เนาะ
กำลังเขาปลาพี่น้อง
ตอนนี้ก็กำลังเข้าป่าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เตรียมน้ำเตรียมแนวเย็นๆไว้ให้อันนี้เนาะเพราะว่าสิเมื่อยเป็นพิเศษเนาะหน่อไม้ไล่คลิปนี้นะพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็สิเมื่อยเป็นพิเศษเลยเนาะเตรียมน้ำไว้ให้เด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเฮาสิแล่นอันวิทย์มันหรือบ่เนาะ เอ๊ะ แปลงทางให้ตากล้องเฮาก่อน ไป โกโอ สิมีอยู่บ่เนาะ
แห้งแล้งแท้ๆพี่น้องเอ้ยบานนี่ ฝนหมดตกมาสิบสามมื้อสิบสี่มื้อแล้วพี่น้อง
น้ำที่ตกกะก็บ่มี
ให้หน้ากับแปลงไว้ซื้อดอกฝนบ่ทันตก บ้านเมืองเพิ่นดำทั้งนี้ผัดเป็นหน้าโคกพี่น้องเลย
เด้แหนงมัน
เอาโหลดแหนงนั่น
เด้พี่น้อง
ได้แหนงถึงนะก็ได้นะ
โอ้ยเดี๋ยวจะไป บ่เอากะยา เอาแหนงไปก่อนพี่น้องส่วนยอดกะทยอยมาน้ำลังเนาะ
แหนงแห้งต้มแสบเลยต้มพ่ลอยๆก็
นี เอาบอกมันพี่น้องเอ้ย มันหลุดน้ำกันแล้วพี่น้องโอ้ยแม่เห็นแล้ว
เห็นบ่
นี่
อ้าขามาเออ
นี่
อืมเห็นแหละพี่น้อง
นี่หยอดแหลกเลยเออ
นี่นี่นี่ แต่ยอดแหละบ้านนี้
ซับบันทึกทาง
ทำถูกค่ะ
อือ นี่
เดี๋ยวพี่น้องได้แล้วเด้อบ้านนี้
ได้แล้วพี่น้องมันมัน
นี่
เห็นแล้วพี่น้องมานี่หยอดที่สองเนาะอยู่ข้างๆกันเลย
เหาะล่างเหรอพี่น้อง
อืมขาวคักอีหลีพี่น้องเอ้ย นะ อือเสียงงัด เป็นน้ำเสียงบ่ขาวหรือว่าหน่อไม้แก่เนาะ
งัดทางงัดค่ะ งัดทางงัดพี่น้อง
นี
นี่
่
นี่อ่ะ
เด้ พี่น้องอ้าคักแล้วบัดนี้นะ
นี่นะ พี่น้อง
หยอดที่สองพี่น้องมันมันหายก็คุดจีน่ายเด้ พออีกแล้ว ดวงกำลังมา นี
สองพี่น้อง่
ก่อนนี่เมาสองเลยพี่น้อง
สอง
นี่เนาะ นี่
นี่
นี่คือหน่อไม้ไล่พี่น้องโอ้ยเห็นเจียวบองแล้วบัดนี้ <laughs> คิดหอดเจียวบองจอยๆได้พี่น้องเมื่อสิตุ่มคักๆแล้วเนาะ นี่พี่น้องเห็นอีกแล้ว โอ้ยน้อ หยอดบัวยายกับยางพี่น้องยามนี้มันก็ได้แต่ซ้ำนี้แล้วเนาะ
งามนี่มันได้สำนีแล้วสำนีก็ดีแล้วนี่
ยามนี้ขั้นใดซ้ำนี้ก็ยังว่าดีเลยพี่น้องเขามานี่กันใจว่าบาปยันบ่ได้ จะเอ๋นี่พอมีแหงแล้ววันนี้นะ เดินทางมาพอเฮ็ดขาววันนี้ดอกงามงามนุ่มๆนะ
อืมนี่พี่น้อง
นี่
เห็ดขาวน่ะดอกใหญ่ๆน่ะ
เฮ็ดขาวโขกพี่น้อง
อืม ดอกหนาๆเนาะน่ะ อืม นี่พี่น้อง
อันนี้เป็นดอกหน่อยมันเนาะพี่น้องนี่ เก็บไปที่ละเล็กละน้อยเนาะคาราไม่มูมันทางหนาเนาะพี่น้อง
อื ม
ไป พอแหนงมันพี่น้อง อุ้ยอันนี้แม่ยอดทั้งนั้นน่ะ อันนี้
เออเนาะเนาะเนาะนั่นนี่ ฮักก็
ขาดแล้ว
ฮัก
หักเอาเลยเพิ่นนะ เออหยาบแท้ๆ เสียมีบ่ซับได้สุลุนนี่ใส่มือ
นั่นพี่น้อง
นี่พี่น้อง ไปหยอดนั่นต่อบัดนี้ อืมหักแล้ว
ซาบะเดียวมันอ่อน
นี่สองอัน นี่
อืม
อือหือ
เอียออกแล้วนี่ โอ้โอ้โอ้หมดตะโคกพี่น้อง
สองแหนงเอ้ยบ่แม่นสองแหนงสองยอด
โอ้โอ้หมดตะโคกหมดตะโคกวะ
โคเผาคือกัน
อืม อืม
อืมเรียบร้อยพี่น้อง
อืม นี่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 
นี่อุ้ย
นี่
เด้
ฮะซับแหละ
ขาวๆนะ
อืมพี่น้องเอ้ย เด็กขึ้นมาเท้าเท้าเลย
ขาวๆนะพี่น้อง หายห่วงแล้วบัดนี้มีพอได้ให้เฮาอันนี้แล้ว อุ้ยขาวแห้ง นี
อืม่
พี่น้องเออขาวๆนะมันกำลังปรุงเนาะแม่เนาะคันพ้นตกห่ำให้สีออกได้อันนี้แล้วเนาะแต่อันนี้บ่มีผลพี่น้อง
เหยียบตลอดกันเลยพี่น้อง
สองสามอันพี่น้องกอนี่นะ นี่อันที่สี่
เสีย
เป็นแหนง อืม
ขาหนึ่งกันเลย
เด้พี่น้อง นี่เขาสิได้พอกินแล้ววันนี้นะ
มันก็มากเอาอยู่
มันหาพ้นบ่ห้ามมันซื้อเนาะ จืนมาเพาะซองกระตูดน้อยพี่น้องนี่เนาะ แต่ว่าขาวๆอยู่ได้พี่น้อง นี่เดี๋ยวเราใช้ไม้คันมาคูดเนาะแม่
ตอน ตอนแดงพี่น้อง
นี่ให้ไม้คันมาคูดหัวเสียมถือมาดวงเดียวเนาะพี่น้อง นี่กอมันก็สีประมาณนี้เนาะพี่น้อง ถ้ากันเริ่มแบบแตกใบแตกนอเนาะเพราะว่าพ้นทางกระตกห่ำบ่ทันละลายเทื่อเด้พี่น้อง
อืม
นี่
อืมพอดีเหยาะละข้ามนะ
ดีเหาะละค่ำ
เสีย
เด้ กระตูดละค่ำ มีให้ซับสำนีก็ถือว่าแบบอืมสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เขามาทำอีทคิดว่ามันสิบ่มีผู้ใดแห้งๆนะ นี่ ก่อละแหนงสองแหนงก็พอได้เลยเนาะพี่น้อง แม่ยายคันพอเฮ็ดขาวพี่น้อง
เฮ็ดขาวอยู่แหละพี่น้อง
ตีเก่านะยามหน่อไม้ไล่ออกก็สิเป็นเฮ็ดไล่นะแม่เนาะ
อืม เติมกันพี่น้องเนี่ยละเล็กละน้อย ไป
พี่น้องตอนนี้เฮาก็ออกมาวิทย์อ่า เดินหัวเทียงเฮาแล้วเนาะพี่น้อง เดินหัวเทียงเฮาก็ได้อยู่ ซำนี้
อืม
บ่พอให้เบิ่งคักดอก
น่ารักเติบ
เดี๋ยวสิสรุปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิไปพุ่นแหละพูน ดงอ่าอยู่หัวเทียงลุงลานเป็น เป็นอายหรือเป็นน้องแม่
อ่า
เป็นอายของแม่ยายเลืองเลยพี่น้อง
เป็นน้อง
แม่ เขาถามว่าเป็นอายหรือเป็นน้อง
เป็นน้อง
เป็นน้องของแม่ยายเลืองพี่น้องซึ่งจืนเอิ้นว่าลุงเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ในนามลุงเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิไปหาทางหัวเทียงเพิ่นพุ่นแหละเนาะบัดนี้ นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นคนทางเที่ยวหน้าจืนเองเนาะพี่น้องแต่ว่าหน้าพันนี้ได้ขายให้เข้าเจ้าแล้วเนาะพี่น้องก็คือจืนอธิบายไปในคลิปเลยเนาะมีหลายอันพันแนวเหตุให้เฮาขายเนาะพี่น้องก็เลยจำเป็นเนาะแต่ว่ายังอยู่พันหนึ่งยังบ่หลายพี่น้อง
อืมหักเอายาวในได้นางเอ้ยเอาบอกมัน อืมพี่น้อง
ว่าแต่มาก็พอเลยได้อพี่น้อง
นี่พี่น้อง สองอัน
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้เหี่ยวเดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปสอมเอาบองเพิ่นเนาะพี่น้อง
อืม น่ะ
หน้าที่นี้คือบ่สนว่าเป็นเหี่ยวหรือเป็นหยอดเอาเบิดพี่น้องว่าแต่พอปอกเปลือกได้แล้วเอาเนาะ ปอกเปลือกยังเหลือแหละแม่นได้เอาเบิดพี่น้องมันอึดเนาะอืม สองอันพี่น้องใหญ่ๆเลย พอกระตูดพอแหนงมันพี่น้อง อุ้ยได้แต่ป้าย เอ้ย อือหือพี่น้อง มีแต่หมดเต็มมือเขาเลยเนาะเนี่ย นี่สองแหนงหน่อย เห็นบ่แม่ ใช่ โอ้โหย นี่เลยขาวๆเลย นี่พี่น้องขาวๆนะ อุ้ยแม่ นี่ หวานลงจ่อยๆเลยพี่น้องย้อยงามๆนะขาวๆนะ
กันเด้อ โอ้
ฮึบฮึบ เด้ได้ละ อู้อันใหญ่เติบพู
เดี๋ยวแนงนะคะ
โซนอก่อน
โซนนน่ะ นี
น่ี่พี่น้อง
พอดีนี่สองอีกนี่เห็นอีกเที่ยวนะพี่น้องสองอันถ้าเจียนฮอกโลก
อืมเอาบอกมันเด้อพี่น้อง นะ นี่ หาปืนหาเคลียร์เบิ่งพี่น้องอย่าว่ามันผลเนาะ บ่ผลให้เฮาอีหลี มันแห้งโพดพี่น้องแถวนี้นะ น้ำสิตกกากะบ่มีพากันมาหาหน่อไม้ <laughs> พาไปเบิ่งทางพุ่น นี่พอจนได้ เห็นอยู่ไหม
เห็น
ขาวๆน่ะ
นี่ นี่พี่น้อง
จับเลยนะ
อืม
พี่น้อง
ขาวจั๊วะ
กำลังสีเหี่ยว ขาวจั่วเลย จนเหลือง
<laughs>
แบบนี้ได้แสนนะพี่น้อง
อืม
บางอันอันขาวๆเหลืองๆน่ะหอมผอม นี่
เคลียร์ต่อ
เน่าแหละตัวนี้
มาละ เคลียร์ไปขังละ
มันสิออกแต่อันเดียวแล้วแม่เอ้ย พอหยอดใหญ่กำลังเหี่ยวพี่น้อง นี่เนาะอุ้ยพี่น้องหมดก็หลายหลาย
มาต่อเจ็บแถวๆเรือในจ้างยังต่อโทษ
นี่อู้พี่น้องงามแฮงเลยเด้แล้วก็มีหยอดนำพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิซับหยอดเพิ่นเนาะบัดนี้ พี่น้องหาหน่อไม้ก็บ่ได้ลำบากปานใดเนาะ อันหมุนป่าซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลำบากดอก ป้า
จับ ว้าหยอนงามๆนะพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้โห
หนาคนซับบ่เห็นกะยาเนาะเห็นแต่หน่อไม้ก็พอ โอ้ยหอนแฮงเลย
หอนใช่อยู่
นี่เด้ อสมความยากอยู่ได้เลยพี่น้องหยอดใหญ่จักเจือเนาะขาวพอ
ออกมาเนี่ยเนี่ยพี่น้อง โคกโคกอ่ะ
พี่น้อง ขอปลดหมวกก่อน โอ้ย หอนแห้งเลย อ้าวเอานะพี่น้องเอ้ย หอนนะบ่เป็นไดแต่อ้าวหลายกลัว มาแบบนี้คือสิฮู้เลยเนาะว่าเฮาสิมาสรุป <laughs> เพราะว่าเศร้าหาเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้มีเวียกเนาะเดี๋ยว อี พี สองสิได้ฮู้ว่าเวียกหยังพี่น้อง อี พี หนึ่งเอาเบิ่งหน่อไม้ไปก่อนเนาะ นี่ พี่น้อง ถือว่าหลายเติบเนาะเป็นครั้งแรกเลยกะก่อนหมู่ก่อนพวกเลยพี่น้องเพราะว่าคนอื่นยังบ่ทันได้มาหายังบ่ทันได้กินเนาะเฮาสิเมื่อกินก่อนหมู่ก่อนพวกได้ปีนี้แล้วพวกก็กินก่อนหมู่พี่น้อง นี่
หยอดใหญ่ได้สะตำตำ
หาหยอดใหญ่มาอ่างก็ หยอดหน่อยบ่ให้เบิ่งดอก เด้พี่น้อง ได้หลายหยอดอยู่ใด นี่ สำหรับหน่อไม้ลายยามนี่ก็ได้สำนี้ถือว่าวู้สุดยอดเลยได้พี่น้อง ตอนแรกเขามาเนาะสองก่อทำอิฐบ่เห็น <laughs> บ่มีพี่น้องกันใจอยู่ว่าสิได้อยู่บ่เนาะแห่งอยาก อันแม่น ของโปรดของอายกับน้องเลยเนาะพี่น้องนี่ <laughs> อายก็มักมักเด้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมีเวียกเนาะเฮาก็เลยมาหาต้มเพื่อเพิ่นนำมื้อนี้เพิ่นไถนาเด้พี่น้อง หน่อไม้ก็ได้ทั้งเบิดก็ซ้ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องใช้เวลาหา เบิ่งเป็นได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆได้เนาะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าหาหน่อไม้เนาะพี่น้องก็ถือว่าบ่เสียเที่ยวเนาะพอได้กินอยู่พอได้จำแจ่วบองมันยังคันอยู่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จืนกับมันยังคันเนาะพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าเนาะสบายดีบ๊ายบาย นี่เนาะพี่น้องเวียกที่ว่ากะไถนานี่แหละเนาะแต่ว่ามันไถบ่ได้ฝนบ่ตกและดินมันแข็งเกินเนาะ สรุปคือ บ่ได้ไถ เมื่อ <laughs> มันไถบ่ได้เนาะพี่น้องดินมันแข็งเกินเนาะ
ผมมาเสียหยังนะ เสียมไปเสียม
บ่ได้เวียกซ้ำพี่น้องมื้อนี้นะ มาว่าสิไถนาก็บ่ได้นาบ่ได้ไถ <laughs> อันได้หน่อไม้ ได้หลายเติบคนมันดูเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ต้มบกไปน้ำหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องน้ำที่สองใกล้สิได้กินแล้วเนาะหน่อไม้บ่หลายแล้วก็ยอดบ่ใหญ่บ่เขียวปานใดพี่น้องคือสิจืดไวอยู่ดอกเนาะ น้ำที่สองคือสิได้กินเลยแล้วบัดนี้พี่น้อง อันติดอยู่ในหม้อแม่นข่ายเพิ่นเนาะ ข่ายหน่อไม้ หอมเด้พี่น้องเอ้ย กินหน่อไม้ไล่ก็หอมบ่ธรรมดา มากินนำกันเด้อพี่น้องสิสุกแล้ว